มาค่ะ วันนี้ทริปถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ The Cave นางนอนแม่สาย ครั้งหนึ่งนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ เกี่ยวกับเด็กทีมฟุตบอลนะคะ ทั้งหมด สิบสาม คนที่เข้าไปติดในถ้ำนี้นะคะ วันนี้เราจะกลับมาสำรวจที่นี่อีกครั้งค่ะ โอเค พร้อมแล้วสำหรับทริปวันนี้ไปถ้ำหลวงกันนะคะ อันดับแรกก็ซื้อบัตรก่อน ยี่สิบ บาท ไปแล้วค่ะ ไปกับคนขับรถค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโชว์ทุกคนทั่วโลกให้ได้ดูนะคะ ว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไก่ก็เจ้า
ประมาณสามกิโลครับแป๊บเดียวถึงแล้วครับ
สามกิโล
ห้ามปิดสี่โมงนะครับ ตอนนี้กำลังจะสามโมง
เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงที่ฉันมารอบสุดท้ายนะคะ โอเค let's go
หมดอะครับ เบรกให้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง
อ๋อ อืม
เราเบรกให้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
นะคะ
แต่ว่าข้างนอกจะไม่เข้าไปละ
โอ้
มีแต่คนข้างในจะต้องเอาออกมาให้หมด
โอเค นี่
เข้าไปเจ้าหน้าที่เขาจะเช็คคนอยู่ครับ
อืม good ค่ะ เราได้ข้อมูลแล้วนะคะ เกี่ยวกับถ้ำใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ แม่สายเชียงรายค่ะ ช่วงนี้ high season อากาศหนาว วันนี้อากาศดีค่ะ หนาวด้วย นิดหน่อย ตอนนี้เวลา
หนาวที่สุดในรอบปีครับ
หนาวที่สุดในรอบปี
อ่า ปีนี้หนาวมากถึง สิบสาม องศา
ค่ะ
อาจจะอาจจะลดลงมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ ตอนนี้สองโมงสี่สิบสี่โอเค
ตั้งแต่ ถึงวันที่ สิบเอ็ดนะครับ
ว้าว
ใครที่ไม่อยาก เดี๋ยวต้องไปต่อรถของอุทยานเข้าไปนะครับ
ดีทริปตื่นเต้น อ๋อค่ะ เดี๋ยวลงจากรถนี้
ครับ
ก็จะไปต่อจากรถอุทยาน
ครับแล้วบัตรนั้นเก็บไว้ตอนกลับมาขึ้นรถ เดี๋ยวเดี๋ยวจุดที่ผมจะบอกตอนที่ลงรถนะครับ
อ๋อ ว้าว ค่ะ ทริปที่น่าตื่นเต้นทุกคน Amazing นะคะ Amazing Thailand
เจอแล้วจะมีเจ้าหน้าที่พาเข้าไป
ค่ะ
แล้วนอกจอเข้ามาครับ เอาลงตรงนี้นะ
วันนี้ทริปถ้ำหลวงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เป็นจุดจอดรถจุดแรกที่ซื้อบัตรเข้ามา ตอนนี้จะขึ้นรถของอุทยานไปอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามดูแดบถ่ายให้ดูนะ ตอนนี้อยู่บริเวณนี้ ข้างหลังคือถ้ำเนาะนะคะนี่ก็จะเป็นจุดที่สอง จุดที่สองที่พาเราเดินมา ตอนนี้รถต่อที่สองของวนอุทยานนะคะ อีก ห้าร้อย เมตรก็จะถึง คือเราต้องขึ้นรถนะ เราไม่สามารถเอารถเข้ามาเองได้ เราต้องใช้รถของที่นี่นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนของรายได้ของชาวบ้านเนาะ If you want to go here, if you want to adventure trip, need to book first and ask For tell me you want to do this, you want to have a trip here in the cave, uh, in this but I want you want to let me to know about about this cave. แล้วเดี๋ยวตอนกลับก็ต้องขึ้นรถคุณลุง ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง มี ความรู้สึกว่ามีอากาศเย็นสัมผัสได้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูฝั่งนู้น ว่าเป็นยังไงเนาะ เพราะว่า ตอนนี้ ถึงแล้วภูมิใจที่ได้มา ดิฉัน last last trip ตลอดเลย คนสุดท้ายตลอดเลย ฉันมาถึงคนสุดท้าย รอบนี้ก็รอบสุดท้าย คุณจำคลิปก่อนได้ไหมที่ที่ฉันไปลาวคนเดียว ฉันก็คนสุดท้ายค่ะ ครั้งสุดท้ายไปลาว ก็เป็น อ่า รอบสุดท้ายของเรือที่ไป รอบนี้ฉันมา อ่า ถ้ำ ดิฉันก็รอบสุดท้ายของที่นี่ ก็คือเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงที่จะเที่ยวที่นี่ ก็คือหมายถึงว่าเขาจะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปแล้วหลังจากสี่โมง แต่ว่าถ้าคุณอะยังอยู่ในถ้ำ อ่า เจ้าหน้าที่ของอุทยานนะเขาจะเช็คคนก่อนว่าให้คุณออกมาจนหมด แต่เขาจะไม่ให้คนภายนอกเข้าไปอีกแล้ว ตอนนี้อยู่บริเวณด้านหน้า ตอนแรกคิดว่าจะไม่เอาแว่นมา แต่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้เพราะว่ามันต้องเดินเนาะ อันนี้ก็คือ เป็นที่ขายของที่ระลึก แล้วก็ มีพิพิธภัณฑ์รูปปั้นจ่าแซมเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวถ่ายดู วันนี้ก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะ นี้ดิฉันก็อยู่บริเวณหน้าถ้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ตรงเนี้ย เป็นจุดที่ เป็นศาลเนาะ ศาลเจ้าแม่ที่ก่อนที่จะเข้าไป ก็คือ เหมือนคล้ายๆว่าเป็น เป็นศาลเจ้าแม่ เจ้าแม่นางนอนที่นี่เนาะ ที่เป็นความเชื่อของของเรามานานแล้ว ที่ว่าท่านอะปกปักรักษาคุ้มครองที่นี่ ก็คือมันมีตำนานเกี่ยวกับเรื่องเล่า สามารถไปย้อนดูได้ใน คลิปใน YouTube ต่างๆ เขาจะแชร์กันไว้เยอะแยะ พูดเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อเนาะ โอเค เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ขึ้นนะคะ เห็นข้างหลังแอมไหม ข้างหลังก็คือถ้ำ เดี๋ยวจะโชว์ดู รอบๆ เดี๋ยวให้ดู เปิด แปดโมง ปิด สี่โมงนะคะ Open Daily นะคะ eight คือตอนที่น้ำท่วม น้ำมันท่วมขนาดนี้เลยเหรอ เขาบอกว่า flood water surging out of the Tham Luang cave on December twenty twenty-four นี่คือน้ำมันออกมาจากตรงนี้ ที่เยอะขนาดนี้เลย แล้วเธอก็ดูบันได คุณดูบันไดตรงนั้นนะ แล้วคุณก็ดูภาพ โอ้ สุดยอด โอเค ไป let's go พร้อมกับการสำรวจหรือยัง พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ยังมีสัญญาณนะ ไม่ได้เหมือนที่ไปครั้งก่อนที่ ไม่มีสัญญาณ วันนี้ชาร์จแบตมาเต็มที่จ้ะ ดูนะ มีศาลเจ้าแม่ อยู่ตรงนี้ เห็นเจ้าแม่ไหม เดี๋ยวจะพาไปข้างใน ถ้ำสวยมาก นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เขาก็บันทึกเอาไว้สามนะคะ เรากำลังจะเข้าไปข้างในเนาะ จะให้ดูข้างหลังสวยมาก อาจจะมืดนะ แต่ว่าเราเราไม่มีไฟฉาย แต่ว่าเราจะเข้าไปเดินมาในระดับหนึ่งละ อาจจะเข้าไปได้ไม่ไกลนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปสำรวจเนาะ หมายถึงว่าเราไม่ได้ซื้อทริปที่แบบว่าเดินแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง เราแค่เดินบริเวณตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินกลับ เพราะว่าเรามีชั่วโมง เอ่อ มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง มีเวลาไม่มาก เพราะว่ายังไงอะเราก็ต้องรีบกลับไปเนาะ เพราะว่าเราไม่มีทัวร์ไกด์ด้วย เป็นทรายเนาะ เป็นทราย โอเคเรามีเพื่อนร่วมทางใหม่ <laughs> อุ้ยแต่มันใหญ่มาก
ใช่ใหญ่กว้างเนาะ
ใช่ ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ ว้าว มีเสียงน้ำไหล แล้วก็มีน้ำที่หยดลงมาด้วย Let's go. แต่ข้างในเขาบอกมันสวยจริงนะ เขาบอกข้างในอะมันสวยมันสว่าง อันนี้คือโถงที่หนึ่งนะคะ มาถึงบริเวณนี้แล้ว ทุกคนก็เริ่มกลับแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับเหมือนกันเพราะว่าไม่มีสัญญาณแล้วก็เหมือนจะไม่ค่อยมีอากาศหายใจด้วย แล้วมันก็มืด เราก็เดินตามบันไดไปนะคะ นี่คือมาตรวัดระดับน้ำนะ ที่แบบว่าเวลาน้ำขึ้นสูงเท่าไหร่อะเขาก็วัดจากตรงนี้ อันนี้คือหัวฉันยังไม่ถึงจุดนี้เลยนะคะ แสดงว่าน้ำอะเลยจุดนี้อีกเยอะ อันนี้ก็ถือว่าสูงมากนะ เขาบอกว่าเป็นแบบเวลาจริงออนไลน์ ก็คือเขาจะดูจากไทม์ไลน์ตรงนี้ ถ้าสมมติน้ำมาแสดงว่าน้ำอะมาจากทางด้านหลังก็คืออาจจะไหลมารวมกันแต่ตรงนี้พอสังเกตกันไหลอะจากจากหินอะจากดินอะคุณดูจากดินนะ มันเหมือนเป็นรอยน้ำไหลอย่างเงี้ย คุณเห็นไหม น้ำอาจจะไหลมาจากข้างบนก็ได้ ไหลมา ไหลจากข้างบนนู้น ลงมาตรงนี้ แล้วก็อาจจะไหลมาจากข้างหลังที่เรายืนอยู่ ไหลมาจากข้างในนู้น แล้วก็อาจจะไหลมาจากด้านหน้าก็ได้ ก็คือจากทุกที่เห็นว่ามันมีหยดน้ำ อาจจะไหลมาตรงนี้ ด้วย โอเค ออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างหน้าป้ายเนาะ ก็อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ ก็ ก็คือไปสำรวจข้างในมาเมื่อกี้ที่ถ้ำ อันนี้ เมื่อกี้เห็น อ่า ตรงอุทยานตรงนี้มีขับรถมอเตอร์ไซค์ลงมา ก็คือ เป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานที่ดูแลที่นี่เนาะ อันนี้คือทางออก ตอนนี้อยู่ที่ทางออกแล้ว ที่เข้ามาสำรวจ วันนี้ถามว่าถ้ำสวยไหม สวยนะ สวยมาก ถือว่ามาในตอนช่วงที่ เอ่อ เขาเรียกว่าฝนไม่ตก เป็นฤดูหนาวเนาะ ก็ไม่มีน้ำ ฝนไม่ตกก็สามารถเข้าไปดูได้ ไม่ได้แบบ ยากอะไร แต่ว่ามีโคลนนะ มีพื้นแฉะๆ เพราะว่ามันมีความชื้นของถ้ำอยู่แล้วเนาะ ว่าเป็น good trip good trip ครั้งนี้นะคะ good trip สำหรับการเดินทางคนเดียวเนาะ ข้างในอากาศ เย็นแล้วก็ชื้น ตอน สิบสาม คนที่ว่าเข้าไปติดแล้วก็มีการช่วยเหลือจากทั่วโลกนะคะ อันนี้ดีใจและซาบซึ้งแทนคนไทยอย่างมาก แทนคนเชียงรายด้วยที่ ทุกคน ร่วมมือร่วมใจกันที่ไปช่วยเด็กที่ติดออกมานะคะ ถ้าสมมุติว่าแอมมาตอนฝนตกหรือว่าเป็นช่วงที่ไม่ใช่ฤดูหนาว แอมคิดว่ามันน่าจะ เข้าไปไม่ได้แบบนี้นะ เพราะเมื่อกี้แอปเข้าไปก็คือแบบมัน Amazing มาก มันว้าวมาก อยากจะให้ดูจากข้างนอก มันว่ามันใหญ่ มันใหญ่มาก คือมันดูจากสายตาเนาะ มันก็ใหญ่ พอเราเข้าไปเราเห็นคนที่เขาเดิน เดินอยู่ข้างในตรงนี้สะพานอะ ตัวกระจิบเดียว นิดเดียว เหมือน เหมือน เหมือนมด มดเดินอะ ก็คือมัน มันใหญ่สมชื่อจริงๆ มันก็คือ ถ้ำหลวง The Cave นางนอน ต้องให้เขานะ เขาขับรถวันหนึ่งหลายรอบแล้ว เติมน้ำมัน ให้เขาเติมน้ำมัน โอเค จบทริปวันนี้กลับมาที่เดิมที่จอดรถของเรา ก็คือเมื่อกี้ขึ้นรถไปใช่ไหม ตอนนี้เราจอดรถไว้ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังเราก็คือถ้ำเราขึ้นรถไปสองต่อใช่ไหม ตอนนี้กลับมาที่เดิม เดี๋ยว สถานีต่อไปเราจะไปแม่สายอ่าสกายวอล์ก เดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะคะ เราจะไปดูแสงตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันแสงมันยังไม่สวยเนาะ ตอนกลางคืนแสงมันจะสวยมาก เรารอพระอาทิตย์ตกแล้วเราจะไปกันนะคะ Let's go.